บาทเดียวเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ โอ้อันนี้จักบาทครับนี่
บาทเดียวนี่แหละครับนี่เขาก็ได้นี่
บาทเดียวเด้อครับผมมาบ่ทันพี่น้อง <laughs> โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วครับโอ้ยอันนี้คือ
เช้านี่ผมมานั่น
ฮะ
ผมแหซ้ำนี่เนาะ
สิแหแหไงแหห่าง
แหใหญ่มันถือสองเทือสามเทือน่ะ
โอ้ครับ
ข้าวเมื่อไปเอาแหหน่อยก็เออ เอาขึ้นมาเลยเทือละสองตัว
สวัสดีครั้งเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ดีสวัสดีตอนเช้าเช้าตอนเช้าฝายหมองก้อครับพี่น้องเนี่ย ฝายหมองก้อที่ผมเคยมาทายจนยกสะดุ้งแล้วครับแต่ว่าน้ำตัวนี้กำลังมากำลังมาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มาลุ้นแหนะครับ มาลุ้นแหน้ำกันครับ
ฟังขวด
ส่วนมากจะมีแต่ป่าคุยล่ามเนาะครับเนาะอันนี้ปลาสอยก็มีตัวนี้
แม่นครับ
อันนี้ปลาสอยครับพี่น้อง
นี่ละแหผมมื้อเช้านี่รุ่นนี่ล่ะ
นี่นี่รุ่นนี้ได้อยู่แต่ว่ากันรุ่นนี้บ่บ่บ่ติดบ่ครับรุ่นเก่า
บ่บ่ครับ
ต้องต้องใช้รุ่นนี้ครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนมากที่มีแต่ป่าคุยล่ามโอ้ยมาพี่น้องมามามาเอาน้ำกันบัดนี้ โพดแล้วโพดแล้วมื้อนี้ครับ ตามตัวครับพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งทวารบัดนี้ ครับมาลุ้นตัวครับพี่น้อง เพราะเป็นว่าสิว่านง่ายเด้ครับพี่น้อง เอ่อสิบนาทีพุ่นนี้ครับจอบให้มาซะก่อนก็จังจังวานลงไปครับ ครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง อวดครับ มากับมาเป็นกลุ่มเด้ครับ มากับมาได้หลายเทละบาทละโลพุ่นนี้ครับว่ามันได้หน่อยเด้ ที่เห็นขึ้นไปเมื่อกี้นี่ครับเวลาเพิ่นมา มาเป็นบาทคือกัน
นิดอิ่มซิมเลย
มิดบ่ แบบนี้มิดพะนะ มิดกิรีปานกุจีฟังธรรมว่าติ
ครับคน
แต่ว่าคันถือกันมีความรู้สึกเลยนั่นบ่ครับ
แม่นครับ
ตึกตักตึกตักบ่ครับ อยู่แต่อาจสิบ่หลาย ครับก็มีแน่ครับพี่น้อง ครับ
คนหนึ่งโอ้
ครับมาได้เลยครับ ครับคือล่ามือเก่า
แม่นครับมันจะหมูปลาน่ะ
โอ้บางหนึงได้เป็นเป็นเป็นโล่เลยครับพี่น้องการมาเป็นบาทครับ โอ้เห็นอยู่ไกลมันผู้กลางม่องครับพี่น้อง อย่ามองเนี่ยมันเก่า เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องหลาย ลึกเสด็จครับลึกลงไปนี่ประมาณยี่สิบเมตรเสด็จครับมันตื้นเด้ครับนี่ รุ่นน้ำกันต่อครับพี่น้องพุ่นผืนหนึ่งทางพุ่นครับฟังพุ่นกระล่งแล้วพุ่นครับ รุ่นผืนนี้ครับพี่น้องใกล้ๆนี่ครับ อาจสิมีแน่แต่ว่าสิบ่หลายเลยครับพี่น้อง คันสิตึกคู่บาทก็ติดมาคู่บาทแหละครับแต่ว่าหั้งสิบ่หลายครับพี่น้องสิจอบเอาจังซี่ครับเพิ่นว่า
ผมมีหยัง
ฟังเสียงน้ำไหลนี่ก็มีแห้งใจแล้วครับพี่น้องม่วนหลาย แล้วครับ อันนี้แหแหจักเส้นก่อนครับ
เนี่ยสองเส้น
โอ้สองเส้นคือครับเบิ่งพี่น้อง สองเส้น เมื่อเช้านี่แหจักเส้นมา
เนี่ยสี่เส้นครับ
สี่เส้น <laughs> ตัวน้อยมันก็ออกหมดแล้วเนาะ
เนี่ย
ที่แต่ตัวใหญ่แต่แต่ว่าปานนั้นก็ยังหลายๆอยู่บ่ครับเช้า
เป็นโล่แล้วครับ
โอ้เป็นโลเนาะครับ แต่แม่นเอาแหตัวนี้มาแต่เช้าที่ครับโอ้ยบ่ทนแต่สิปวดแล้วว่าครับพี่น้อง
โอ้ยตำรวจแล้วพวกเขามาด้วยปลา
อืม อืม อย่ามองความพี่น้องคุณละคุณละครับสองตัวพุ่นครับ ปลาหยังล่ะย่อขึ้นมากันดอก ปลาคุล่ามบ่ โอ้สองตัวครับพี่น้อง มองสามเส้นสิ นั่นครับหมานหมานอยู่แต่ละคนครับ โอ้ นี่ผู้สาวกับพ่อเพิ่นมาซื้อปลาพร้อมครับซื้ออยู่กับหม่องนี่สดๆนะพ่อมันจังแซ่บเนาะ
อืม
เอาไปเฮ็ดจังได๋ล่ะพ่อ ปลาปลานี่ลาบท่านบ่ลาบปิ้งเนาะพ่อเนาะ
ลาบกินเนี่ย
อู้แต่กุหลาบด้วยด้วย
ลาบ งามบ่ครับพี่น้อง
ครับด้วยกระถือกตัวนี่ บาทเดียว
บาทเดียวเด้อครับพี่น้อง
บาทเดียวอันแล้ว บาทเดียวปวดท่วมแห้ง
ยกใส่
สดสดพี่น้อง
นี่
สดสดจากฝายครับพ่อ
เก้ามา
พี่น้องให้ผู้เฒ่า ไปพอไป เก็บแซ่บเด้อพอเด้อ เออ เอิ้นผู้สาวทำหน่อยมากินน้ำมันแซ่บคัก <laughs> ผู้สาวทำหน่อยมากินน้ำพร้อมเด้อ ผู้เตรียมตัวสิเมียกับเมียครับบัดนี้ ช่วงสวยช่วงเช้าพุ่นละครับจังสิตะเก่า
สองบาท สามตัวสามบาทเนี่ยของเนี่ย สี่เส้น ว่า บ้านเรา เราถึงตายแล้วเราเขามาสองตัวสองขาเนี่ยเมื่อมันกระดุมอยู่แล้วมันแบบ สามบาทเนี่ย
เบิ่งบรรยากาศไปนั่งครับพี่น้อง
หน้าเขาก็ลูกที่แม่
งามบ่
แน่นอนว่าคือคือว่าเลย แล้วมันคือการคือไป
นี่ก็ต้องจอบซะก่อนละครับพี่น้อง ปลาบาเดียวตัวให้ทุกอย่างให้ผู้เฒ่าไปแล้ว ครับ ไปเกิดไม่ได้กับ แสดงว่าน้ำโดมมันขึ้นบ่ครับนี่
ขึ้นขึ้นครับ
ขึ้นโอ้น้ำขึ้นเนาะแต่ถ้ามันอยู่ขึ้นมาจังซี่เนาะ
น้ำโลมขึ้นน้ำห้วยบก
โอ้น้ำโดมขึ้นน้ำห้วยบก
แม่นครับ
เออแต่ธรรมดามันสิล้นพี่เนาะ
ปีแล้ว
เออแต่น้ำห้วยมันขึ้นแต่ตอนที่ยกสะดุ้งครับพี่น้อง
มันน้ำห้วยบก โม
จำได้อยู่ดอก
น้ำห้วยมันบก พอน้ำโลมเดียวนี่มันขึ้น
อืม น้ำโดมขึ้นน้ำมูลกับอ่างเด่นเนาะกันช่วงนี้เนาะครับเนาะ
แม่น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 ครับ
น้ำมูลอ่างน้ำโดม น้ำโดมขึ้นมันอ่างกันอยู่กันถ้าสั่นมันก็บ่ท่วมแล้วครับพี่น้องตัวนี้มัน ตรงนี้พื้นที่ของจังหวัดอุบลมันจะเป็นเขต เอ่อปลายน้ำแล้วครับ
เออ
เป็นปลายของน้ำที่น้ำเอ่อมูลน้ำบ่ว่าทั้งน้ำแม่น้ำทุกอย่างในภาคอีสานที่มาตกนี่ส่วนมากครับตกตกมูลครับพี่น้อง
โอ้หมด
มูลแล้วก็ตกโขงครับ
ไหลเป็นมูลวัดนี่ บ่มีปลาทั้งดง ปลาทั้งดงบ่มีปลาดงบ่มีน้ำเลย
นี่ตายไปละ ใช่เพชรคือกันถูกว่าปลา พุ่น ถูกแต่ยังเครื่องแค่มันแค่มันม่วง
มันมันต้องมันหนัก
เออโอ้ยปลาอยู่ หน้าประตูปล่อยตายแม่ไปกินเล็บ
แถวนี่ก็บ่มีเลยขึ้นมาโอ้ยบ่ถึงที่ได้เพื่อนนี่ว่า
ตอนนี้เสี้ยนแหกำลังร่วมพ้นครับพี่น้อง
ก็รุ่นนี้มันมันได้ออกแค่บรถแกไป
นี่มันก็เอาอยู่
กำลังลงมา สวยมากเลยครับกำลัง ออกมาร่วมกัน มวนกรุ๊บแล้วครับพี่น้องครับ
นี่อยู่นี่ยังเฮา
แม่นหยังขอพี่น่ะ ให้พี่น้องเขาว่ากันน่ะแม่นหยังกันน่ะ
ตะขอตะขอ
ตัวขอบ่บ่ได้รักเอาตัว
ฮะ ตักบ่ได้
<laughs> โอ้แซ่บเลยครับตัวคอนี่บัดแต่เพิ่นเอาไปห่อใส่ข้าวต้มเนาะห่อข้าวต้มเฮ็ดได้หลายรูปแบบครับหลายเมนูครับ
แม่ ได้ได้ทุกแบบ
ครับโอ้ยเรากินเป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง
เนี่ยไม่ได้กินเขา
อยากของแซ่บ
เรากินเป็น <laughs> เออเบิ่งเบิ่งกินให้พี่น้องเฮาแซ่บๆเบิ่งจักคำกันนะครับ
คือของแซ่บ
นี่แหละคนกินแซ่บแท้พุ่นละครับเบิ่งเอาโลดพุ่นละครับโอ้ยสุดยอดครับพุ่นละครับเบิ่งจักหน่อยจังลงเอาเอาพลังงานก่อนครับพ่อแฟพี่เอาพลังงานซะก่อนเนาะ
เอาไปนั่งก่อน
เอาพลังซะก่อนครับโอ้ยเอากินอีกกินอีกหน่อยนึง
ว่า
เนี่ยกินโซ่โลดนะคนเห็นทั่วโลกพุ่นครับ <laughs> เออจักหน่อยจังลงไปเฮา จักหน่อยจังไปมวนๆจวดๆน้ำพุ่นละโอ้ยสุดยอดป่ะครับ เอิ้นพี่น้องเฮามากินน้ำแน่
มาเลยใครคือขอ
อืมตัวขอครับ
ถ้าแซ่บมันฮ้อน
รับรองบ่ได้รักเอากันแล้วกันมันบ่
ไปรักเอา ขอมาอย่างดี
<laughs> ขอมาอย่างเดียว
สองหมื่นสามหมื่น
คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศพร้อมครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศน้ำพร้อม จักหน่อยจังสิ อันนี้คือร่วมพ้นเสี้ยนแหทั้งนั้นเลยครับเสี้ยนม่วงก็มีครับยืนอยู่ครับ
เสี้ยนห้องก็มีเสี้ยนแหก็มีหลาย ที่หากินอีสานเฮา
พื้นที่นี่คือวิถีอีสานเฮาอีหลีครับน้ำมาเห็นน้ำเห็นในบ่ได้หรอกครับพี่น้องเออ ผู้เฒ่าผู้ลางคนก็ขึ้นโคกก็ถือเสียมรวดฝนตกลิ้นนั่นสิฟ้าไอ้ฝนบ่ได้ครับครับคลิปนี้พอจบแค่นี้นะครับพี่น้องขอจบแค่นี้จักหน่อยจังเบิ่งใหม่นะครับ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องคลิปต่อไปขอบคุณหลายด้วยครับพี่น้อง
เห็นผู้เฒ่าว่าแล้วมันไม่เหมือน
ขอบคุณมากครับ <laughs>
ผมบอกว่าปลาเป็น